分享高兴，请大家加油。
อันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาภายในนะคะของโรงเรียนอนุบาลสกลนครนะคะก็เป็น
运动会比赛，
ได้ผ่านมานะคะ
比赛，我们希望大家能来参
ดูบรรยากาศนะคะดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นอย่างไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่เป็นขบวน สมาชิกของอนุบาลสกลนครนะคะ วันนี้สวยเก๋จำไม่ได้เลยนะคะ แต่ละคน ก็เป็น ขบวนของ ธงของป้ายโรงเรียนนะคะ ค่ะที่ก็ผ่าน สวยจำไม่ได้เลย เอ็มจะไปนั้นก็ได้เด้อ เอ็มจะไปอื่นก็ได้หรือว่ารออยู่นี่ จ้ะ ก็ ป้าย โรงเรียน สวยจังเลย ยิ้มสวยๆค่ะยิ้มสวยๆไปตามได้ที่ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ นี่คือขบวนพาเหรดนะคะที่เราเริ่มที่จะ เข้าสู่การแข่งขันใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่เข้าไปดูที่ช่อง
คุณย่าค่ะ
อ๋อค่ะ สีฟ้าเหรอคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ดูอยู่ค่ะ
ค่ะ
ช่องคุณเหมียวดูอยู่
จ้ะเข้าไปดูเผื่อทำบางทีก็มีคลิปนู่นนี่นั่นของเด็กๆนะคะ ได้ดู สวยเนาะเด็กๆก็จะสวยน่ารัก สวยทุกคน นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ติด ขบวนหยุดเนื่องจากติดไฟแดงอยู่นะคะก็ได้ชื่นชมความงามของเด็กๆไปนะคะ คนไหนคะของคุณย่า นี่ตามด้วยคณะสีฟ้านะคะส่ง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวยๆยิ้มหน่อย นะคะ ผู้ถือธงสีฟ้านะคะ โอ้ถ่ายไม่ทันเลยเดินเร็วมาก <laughs> สวยๆสีฟ้าสุดหล่อของคุณครู อ่า ชนกันค่ะ <laughs> จะไม่ได้เดินนะชนค่ะชน เดี๋ยวถ่าย นะคะ อ่า อ่า กางเกงสีฟ้าอยู่นะคะ เออ อ๋อหล่อเท่เลยป.4 นะคะ นี่เป็นขบวนนักกีฬานะคะ จากสีฟ้านะคะ
แต่ปวดมือที่กดเนี่ย ครูตอนนี้ปวดขา
โอ้อย่าเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งปวดขา อันนี้จบด้วยขบวนสีฟ้านะคะเดี๋ยวไปดูค่ะเดี๋ยวไปดู เก็บแกะเอาเสื้อเข้าข้างในสิจะได้สวยๆเสื้อข้างในเด้อจะได้สวยๆ นะคะ อย่ายอกอย่ายอกนะคะคะแนน อันนี้สีฟ้านะคะ